สวัสดีครับ FC เพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสรุปเลขโค้งสุดท้าย งวดของวันที่ 16 กันยายน 2563 ให้ FC เพชรกล้าได้รับชมนะครับ ลูกปิงปองลูกแรกนะครับ B12 แล้วก็ลูกที่2นะครับ O63 นะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ มีเลขชุดดังนี้นะครับ 62 นะครับ 65 92 95 นะครับ ถ้า FC เพชรกล้านะครับ มีงบน้อยก็อาจจะซื้อแค่ลูกปิงปองนะครับ 12 ตรงๆนะครับ และลูกที่ 2 63 แล้วก็ตัวแปรลูกปิงปองนะครับ 62 65 92 แล้วก็ 95 นะครับสำหรับ FC ท่านใดครับที่มีงบเยอะนะครับ เราก็ซื้อเพิ่มนะครับกันหลุดนะครับ 32 นะครับ 68 89 63 93 แล้วก็เลข 3 ตัวนะครับที่นำลูกปิงปอง 2 ชุดนะครับ มารวมกันนะครับ ได้เลข 3 ตัว 4 ชุดมีดังนี้นะครับ 2 6 3 2 9 3 2 6 8 ก็2 9 8 นะครับ เลขสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมพา FC นะครับ มาดูลอตเตอรี่ของพี่เดย์บ้างนะครับ ลอตเตอรี่ที่พี่เดย์ได้ซื้อเสี่ยงโชคในงวดนี้นะครับ มีเลขดังนี้นะครับ 29 นะครับ 26 62 นะครับ 65 91 19 01 10 73 37 นะครับ ก็ขอให้ FC เพชรกล้าทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ถูกหวยรัวๆในงวด 16 กันยายน 2563 ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ